สวัสดีครับบังยูตัวแทนจากร้าน Southern Marine Tech นะครับคลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใส่หัวนะฮะรับรับหัวซาวเดอร์กับบังยูนี่แบบนี้นะฮะเราก็เทียบนะเทียบง่ายๆนะครับก็เจาะรูก่อนหนึ่งรูนะฮะเดี๋ยวเราให้ทีมงานบังยูเจาะนะมายูเจาะ เจาะรูนะครับรูใหญ่ก่อนนะ นะครับ เก็บเก็บเก็บเลย เดี๋ยวผมเอาไว้บนเก็บแล้วลูก อ่าทะลุแล้วนะครับเราเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนดอกนะ นะครับก็เปลี่ยนดอกสว่านเสร็จแล้วนะเราก็เจาะรูรูเล็กเลยนะอ่าเจาะ รูเล็กให้มันทะลุนะอ่านะ อ่าทะลุแล้วนะครับแล้วก็เอาหัวเนี่ยสวมจากข้างล่างได้เลยนะเอ่อบนฝั่งกันในน้ำนี่ก็ทำเหมือนกันนะฮะ อ่าครับเจาะเสร็จแล้วนี่นะฮะ ก็สวมนะจากข้างล่างนะฮะถ้าอยู่เรืออยู่ในน้ำเราก็ต้องดำนะ อ่าฮะ ก็ทำเหมือนกันนะครับเรืออยู่ในน้ำกับเรืออยู่บนฝั่งเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะ ใส่ได้เหมือนกันนะฮะ อ่าเราก็สวมนะ ถ้าอยู่ในน้ำก็สวม <laughs> ก็ดำคนหนึ่งนะ อ่านะ ในน้ำนะฮะบนฝั่งก็เหมือนกันนะฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ ก็ตุบะเกย อ่านะครับหลังจากเราร้อยเสร็จแล้วนะก็ขันขันน็อตนะฮะมันแน่นนะ อ่านะครับ ก็ใส่ใส่ที่อยู่ในน้ำนะกับเรือบนฝั่งก็เหมือนกันนะฮะเทียบหัวแล้วก็เจาะรูให้มันตรงก็สวมนะ ไปนะ รั่วไม่รั่วนี่อยู่อยู่ที่การทำหัวนะอยู่ที่สูตรทำหัวนะก็ใส่ง่ายนะครับใส่ใส่เองได้นะครับแค่เจาะรูสองรูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบังยูตัวแทนจากร้าน Southern Marine Tech สวัสดีครับ